เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Music Request นะคะ คุณสามารถ Request อะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้อยู่กับมุก The Star 10 ค่ะ โอเค รายการสดๆนะคะ บอกช่องทางก่อนเลย ช่องทางการติดต่อสื่อสารนะคะ ก็มี SMS 4642888 ไม่พลาดแน่นั่งอ่านอยู่ โทรศัพท์ 026658288ถึง9ค่ะ ไม่ผิด แอปพลิเคชัน GMM Channel ค่ะ IG ค่ะ GMM Music ค่ะ แล้วก็ Facebook นะคะ /GMM Music ค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่อยู่หน้าคอมนะไม่มีทีวี ดูเราได้ www.gmmmusic.com/live ไม่ผิดเลย happy <laughs> ต้องบอกก่อนมาจัดครั้งแรกตื่นเต้นตื่นเต้นมากจริงๆ โอเค ขออัปเดตนิดนึงนะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะคะ ชมช่อง GMM Music ผ่านกล่อง GMMZ ได้ที่ช่องหมายเลข 51 นะคะ เฮ้ เปลี่ยนวันที่นะคะ 29 กรกฎาคมนี้ค่ะ โอเค topic วันนี้มุกมาจากรายการนี้ topic ก็ต้องเป็นอยาก request อะไรนะคะ จากมุก The Star 10 หรือว่ามุกนันนิชานั่นเองนะคะ ถ้าทำได้จัดให้แน่นอนค่ะ ถ้าทำไม่ได้ก็จัดให้แน่นอนค่ะ ถ้าทำไม่ได้ ลอง request มันเข้ามานะคะ โอเค แล้วก็ในช่วง Music Request Poll นะคะ เพลงที่จะเปิดท้ายรายการกับโพลที่คุณสามารถเลือกกันเองได้เนี่ย Music Request ใน MV เอ๊ะ พูดอะไรของเราเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ตั้งสติแป๊บนึง Music Request for MV ที่คุณอยากดูที่สุดในคืนนี้ จะเป็นเพลงอะไรไปชมกันเลยค่ะ เพลงที่หนึ่งนะคะ จริงๆ ชื่อเดียวกันทั้งสองเพลง เพลงแรกนะคะ MV ที่หนึ่งนะคะ Cross Love ค่ะ เป็น Japan Rock Version นะคะ ของ Instinct ค่ะ แล้วก็ MV 2 นะคะ คือ Cross Love Version พี่ลุลาค่ะ กับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะคะ เป็นเพลงประกอบละคร The Rising Sun ของทั้งสองอันเลย ก็ชอบเพลงไหนโหวตกันได้ผ่าน Facebook และก็ SMS ค่ะ แล้วก็มาลุ้นกันว่า MV ไหนที่พวกเราจะได้ดูท้ายรายการคืนนี้นะคะ โอเค MV ต่อไปเลยดีกว่าเรามาดูกันเพลงกลืน Season 5 ค่ะ พี่เขาก็เพิ่งมาเมื่อกี้นี้ เด็ดมากเพลงนี้ต้องไปชม กลืนจากพี่ๆ Season 5 ค่ะ อ่ะ ช่วงนี้เรามาเป็นช่วง Music Game กันดีกว่านะคะ ขอ 3 คำให้กับ MV นี้ ไปดูกันดีกว่าว่า MV อะไร อยากรู้จริงๆ มา เฮ้ Music Game ขอ 3 คำให้กับเพลงนี้ อาบน้ำร้อน Big Ass อุดาคือตอนนี้ซีรีส์เรื่องนี้กำลังดังมาก เป็นเพลงประกอบซีรีส์นะคะเรื่อง Hormones The Series ติดงอมแงมกันน่าดู อ่ะ ดู Facebook ไปดูกันหน่อยสิว่าน้องๆ เติม 3 คำให้กับเพลงนี้เนี่ย มีอะไรกันบ้าง มา come on come on นพมาศน้ำร้อนลวก โอเคโอเค บุรุษสวดยอดเยย เพชร ผมร้องเพราะ อันนี้นี่คือน้อง
น้องร้องด้วยเหรอ
ร้องเพลงนี้หรือว่าอะไรนภัสวรรณหนูอ่านชื่อถูกใช่ไหม อาบน้ำเย็น ก็ดีค่ะ คิรากรขอ3 คำฮะ นี่คือการตอบกลับ อ๋อ happy นะ โอเค วรัญญาพรอาบน้ำร้อนใช่ค่ะชื่อเพลงนี้ชื่ออาบน้ำร้อนนะคะ ค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ Beach Eye อยากโกนเครา เราเข้าใจนะบางทีเห็นคนเขาเยอะๆแล้วแบบอยากจะเดินแบบเอาพี่โกนไหมคะพี่อะไรอย่างเงี้ย อะไรนะคะดลพรค่ะรัก Big Ass เย่ใจใจทิติยาขอน้ำเย็น <laughs> happy แบงค์โดนใจแบงค์ <laughs> โดนใจแบงค์ ไอพรโซอินดี้ฮอร์โมนเหรอใช่ค่ะฮอร์โมนค่ะอย่าลืมดูนะคะติดตามได้เลย น้องแคทต้มมาม่ากิน อันนี้เกิน3 คำนะคะอันนี้4ค่ะ อันนี้อะไรพี่อ้นพี่บูนนี่คือยังไงคะ <laughs> ให้3 คำกับพี่อ้นพี่บูนเหรอคะเดี๋ยวขออาบน้ำร้อนก่อนแล้วกันเนาะ โอเคอันนี้พงศธร โคตรขอบเลยอันนี้น่าจะพิมพ์ผิด <laughs> พิมพ์ผิดน่าจะโคตรชอบเลย อันนี้ปั้นธีรพัฒน์ร็อกไปเดย์
สุดยอดอ่านสามอย่าง
ค่ะ สุดสุดยอดอันนี้คืออะไรสุดสุดยอด อาบน้ำนอนไม่ใช่อ่ะ โตนะขอโทษหัวเราะดังมาก เจ๋งมากครับ พี่เจ๋งหลายคนจริงๆอยากให้เห็นภาพอ่ะ สุดน่ะ สุดนะ G16 ก็มา วัยรุ่นชอบ ออนานงร้อนหรือเปล่า น่าจะแหละนะ <laughs> มิ้นฮอร์โมนเดือดแฮชแท็กชอบเพลงนี้มาก สูที555นัดครับรักเพลงนี้ค่ะคุณนัทค่ะ พี่เชอรีนเดี๋ยวจะตามมาด้วยอ่ะ หิวแมงวันอ่ะ <laughs> ไม่เอาสิใครแกล้งพี่เชอรีน <laughs> โอ้ยเยอะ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 มากให้3 คำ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 น้ำร้อนไหม แม่งเจ๋งว่ะ โอเคซึ้ง โอเคสุดยอดมากโอ้ยเขียนกันมาเยอะมาก สุดสุด สุดยอดว่ะ นักเลงเนาะ <laughs> แต่ละคน เจ๋งจริงๆค่ะไหนๆก็ไหนๆ3 คำกันมาเต็มที่ขนาดนี้แล้วไปดูกันดีกว่าค่ะเพลงอาบน้ำร้อนของพี่ Big Ass เจ๋งขนาดไหนไปกันเลยเฮ้ๆ